บทเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ 40 วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้คือ 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 14 เรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ในความตาย พี่น้องที่รักครับ ให้เรามาใคร่ครวญพระคัมภีร์ข้อนี้กันนะครับ และก็ใช้เวลาสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกัน จากพระคัมภีร์ข้อนี้ความหมายก็คือ การรักพี่น้องในครอบครัวพระเจ้า เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งถึงผลลัพธ์ที่เราได้รับจากความรอดนะครับ ถ้าคุณได้รับความรอดแล้ว คุณจะรักพี่น้องของคุณ เพราะว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งในครอบครัวฝ่ายวิญญาณของคุณนะครับ ตั้งแต่วันที่เรารับเชื่อได้รับความรอด เราก็เริ่มเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ในฐานะลูกของพระองค์ ไม่ใช่เข้ามาสู่ศาสนาใหม่นะครับ เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราก็จะรักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน และด้วยความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับพระเจ้านี้ ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่จะทำให้เรามีใจที่จะรักพี่น้องในครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเรามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แต่ก็มีพี่น้องหลายคนนะครับ เรียงลำดับก่อนหลังผิด คือว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้หมายถึงการสั่งให้เราพยายามรักพี่น้องของเราก่อน แล้วมันจะทำให้เราได้รับความรอด และก็จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าในภายหลัง มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่กลับกันคือเราเมื่อเรารับเชื่อนะครับ เราก็ได้รับความรักและการยอมรับจากพระเจ้าก่อน โดยทางพระเยซูคริสต์ที่กางเขน แล้วจึงทำให้เราได้รับความรอด หลังจากนั้นจึงทำให้เราเกิดผลลัพธ์ก็คือเกิดความรักพี่น้องตามมาภายหลังนะครับ พี่น้องครับคุณต้องไม่ลืมว่าตามหลักการของพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ ความพยายามของมนุษย์ไม่เคยไปถึงจุดที่จะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับของพระเจ้า แต่การรับเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อคุณที่กางเขนต่างหาก จึงจะนำคุณไปสู่ความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าได้ พระเยซูเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมมนุษย์ที่บาปไปหาพระเจ้าที่บริสุทธิ์ได้ ในโลกนี้มีเพียงพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ได้ยอมตายอย่างทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่กางเขนเพื่อนำคุณกลับไปหาพระเจ้าได้ ดังที่ปรากฏในเอเฟซัส บทที่2ข้อ8ถึง9นะครับ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดไม่ได้มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้มีใครอวดได้ พี่น้องที่รักถ้าคุณพยายามที่จะ รักพี่น้องหรือรักเพื่อนบ้านของคุณ ด้วยกำลังของคุณเอง คุณก็กำลังถูกวิญญาณศาสนาครอบงำอยู่นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้รักพระเจ้าอย่างแท้จริง คุณก็จะไม่สามารถที่จะรักใครๆ ด้วยความรักของพระเจ้าอันปราศจากเงื่อนไขได้ มันก็เป็นแบบเดียวกับความรอด คุณไม่สามารถทำตัวเองให้รอดจากการพิพากษาได้ด้วยกำลังตัวคุณเอง มีแต่รับเอาความรอดด้วย ความเชื่อและโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ซึ่งมาทางกางเขนของพระเยซูคริสต์จริงไหมครับ คัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ใน1ยอห์นบทที่4ข้อ7ว่า ท่านที่รัก ขอให้เรารักกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง ความรักนั้นมาจากพระเจ้านะครับ ไม่ใช่มาจากตัวคุณเอง และใครก็ตามที่รัก ก็เพราะเขาบังเกิดใหม่แล้ว เขาเกิดจากพระเจ้า เขาได้รู้จักมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า การมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า จึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะรักผู้อื่นได้ ด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระองค์ อันเป็นผลมาจากความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวคุณนั่นเอง พี่น้องครับสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคุณมีความรักของพระเจ้า ที่ปราศจากเงื่อนไขใดๆเต็มเปี่ยมอยู่หรือไม่ ก็ให้ดูจากการที่คุณ มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าหรือเปล่า คุณรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจแล้วหรือยัง คุณใช้เวลากับพระองค์ บ่อยๆเป็นประจำทุกวันไหม ถ้าคุณรักพระเจ้าจริงๆ สัญญาณที่เห็นได้ชัดก็คือ คุณก็จะปฏิบัติต่อผู้อื่น ด้วยความรักของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไข สำแดงออกมาเป็นการกระทำได้อย่างชัดเจน พี่น้องครับวิธีที่จะทำให้คุณรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ มันต้องเริ่มต้นจากการที่คุณรับเชื่อก่อน โดยต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามา คุณเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้ รับโทษบาปของคุณ ก่อนแล้วโดยความเชื่อนี้ จากการที่คุณเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทำที่กางเขน แล้วคุณก็จะได้รับสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้า ดังที่ปรากฏในยอห์นบทที่1ข้อ12นะครับ พี่น้องที่รักครับนี่เป็นข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากสวรรค์เลยนะครับ สำหรับมนุษยชาติ คือมันเริ่มต้นจากความเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักคุณ คุณเชื่อว่าคุณไม่ใช่ความบังเอิญ คุณถูกสร้างมา เพื่อให้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์ คุณเชื่ออย่างจริงจังว่า พระเยซูคริสต์ได้ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสตายเพื่อคุณ บนกางเขนนั้น ก็เพื่อรับเอาโทษบาปแทนคุณทั้งหมด และ คุณเชื่อว่า พระเจ้าทำให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย จากนั้น ให้คุณยอมรับเอาพระคุณแบบฟรีๆนะครับ ไม่ใช่ใช้ความดีของคุณไปแลกเอามา แต่เป็นการเชื่อในความดีของพระเยซูที่ได้ทำเพื่อคุณ มันจึงจะเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้คุณมีสิทธิ์ ที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ ซึ่ง ถ้าคุณเพิ่งจะได้ยินฟัง เรื่องราวเหล่านี้เป็นครั้งแรกในชีวิตในคลิปนี้ ผมก็ขอให้คุณอธิษฐานเงียบๆในใจว่า พระเยซูข้าพระองค์เชื่อในพระองค์ และขอยอมรับพระองค์ เพียงคุณอธิษฐานดังนี้อย่างจริงใจ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะเสด็จเข้ามาประทับในตัวคุณ และก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะรักคนอื่นๆได้ ด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระเจ้า และคุณก็จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อในพระเยซูอยู่แล้ว แต่คุณเพิ่งจะมาค้นพบตัวเองในวันนี้ว่า คุณยังไม่สามารถที่จะรักผู้อื่นได้ ด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขใดๆของพระเจ้า คุณก็อย่าเพิ่งด่วนตำหนิตัวเองนะครับ ขอเพียงคุณใช้เวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าตลอด 40 วันนี้ ด้วยการรับฟังคลิปเสียงในซีรีส์นี้ แล้วก็ใคร่ครวญตามไปเรื่อยๆทุกวัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ ซึ่งร่างกายของคุณเป็นวิหารของพระองค์ พระองค์ก็จะค่อยๆสร้างผลของความรักขึ้นในตัวคุณเอง แล้วคุณจะอัศจรรย์ใจ เมื่อคุณเฝ้าเดี่ยว ตามซีรีส์นี้ไปครบ 40 วันแล้ว คุณจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้ามากขึ้น คุณจะเห็นแก่ตัวน้อยลง และคุณก็จะรักผู้อื่นได้มากขึ้นแบบไม่มีเงื่อนไข ด้วยความรักแท้ที่มาจากพระเจ้า ซึ่งประทับอยู่ภายในตัวคุณอยู่แล้วครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ